มีใครรู้จัก Slender Man ไหมครับ Slender Man ก็คือตัวที่อยู่ข้างหลังของเราในตอนนี้นะครับ วันนี้เราจะเล่นเกมที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับ Slender Man ตรงๆเลยนะ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Slender Man Mirror World นะครับ หรือก็คือ Slender Man โลกกระจกนั่นเอง ดูจากคำว่า Mirror World แล้วเนี่ย คือมันกลับด้านด้วยนะครับ ให้เห็นว่ามันเป็นโลกกระจกจริงๆนะ <laughs> โอเคครับ ถ้างั้นเราก็กดเริ่มกันเลยดีกว่า ที่ไหนเนี่ย ถนนเหรอ ซ้ายบนดูเหมือนว่าเราจะมีเลือดด้วยนะครับ เป็นเลือดของเราเนาะ มีกระดาษแปะเอาไว้เกี่ยวกับเด็กที่หายตัวไปนะครับ เป็นคดีเนาะ แล้วก็หายไปหลายคนด้วย ใครเดินตัดหน้า มารยาทนิดนึงนะครับ <laughs> มาถึงก็ด่าผีซะแล้ว Slender Mirror World ฮัลโหล ใครโทรมานี่
It's Dad.
สวัสดีครับ นี่พ่อเองนะขอโทษนะคาย
I'm sorry, Kylie. Daddy won't be home so soon.
พ่อจะกลับบ้านเร็วไม่ได้ พ่อมี ประชุมตอน
I have another meeting tonight.
คืนอีก
I bought some bread this morning and left it in the kitchen.
พ่อซื้อขนมปัง มานะตอนเช้าเอาไว้ในห้อง ครัวไปกินซะนะ
Go and grab a bite. I will bring some food once I reach home.
แล้วเดี๋ยว พ่อจะเอาอาหารมาให้เพิ่มหลังจากที่กลับไปถึงบ้าน โอเคครับ ดูเหมือนว่าเราจะรับบทเป็นลูกนะ แล้วก็ Objective ไม่มีบอกนะครับ แต่ดูเหมือนว่าเราจะต้องไปเอาอ่า ไปเอาขนมปังนะครับ ไฟไฟ กด E เพื่อปิด มืดอยู่นะ <laughs> โอเค มาถึงเราต้องเช็ครอบๆนะครับ รหัส padlock แปดห้าสาม มีมีอะไรอีกปะ แต่ตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับว่า ไอตัวที่ใส่รหัสอยู่ไหนเนาะ มีขาเรา โอ้ เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเรามีตัวตนจริงๆเนาะ มีหัวกวาง หนังสือพิมพ์เหรอ น่าจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับในเรื่องนะครับ มีซ้ายกับขวาไปทางไหน ไปทางขวาสิ <laughs> ดูเหมือนจะเป็นห้องนั่งเล่นนะครับ แล้วก็มีหนังสือ มี มีไฟฉายเตรียมมาให้เลยเหรอ เหมือนรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วเปิด เปิดไฟฉายยังไงอะ ผมเปิดไม่เป็นอะอ๋อ กดเลขหนึ่ง โอเค เก็บไว้ดีกว่า มีประตูสองทาง ตรงนี้เป็นห้องนอน เป็นห้องนอนของเด็กนะครับ ก็น่าจะเป็นเราปะที่เป็นเด็ก แล้วก็มี อุ๊ย ซ่อนได้เหรอ ทำไมถึง <laughs> ทำไมถึงให้ซ่อนอะ แสดงว่ามีไล่ล่านะครับ นี่เป็นห้องนอนของ ของพ่อเรา น่าจะนะ ประตูทางยาวตรงนี้มืดด้วยอะ เปิดได้ปะ มันล็อกอยู่นะครับ พ่อเอากุญแจไปไว้ที่ไหน แสดงว่าพ่อต้องมีเหตุผลใช่ไหมถึงได้ล็อกประตูเอาไว้แบบนี้เนาะ เรายังไม่เจอห้องครัวเลยนะครับ ก็น่าจะทางนี้ไหม มีโต๊ะ แล้วก็นี่ไงตู้เย็น เดี๋ยวเช็คตรงนี้ก่อนเนาะ เป็นห้องน้ำนะครับ แล้วก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรด้วยนะ โอเคไปห้องครัว ในตู้เย็นน่าจะมีอะไรกิน เปิดไม่ได้ นี่ไง เป็นขนมปังนะครับ โอเค คุณได้เอาขนมปังมาเรียบร้อยแล้ว แล้วกินยังไงอะ มันมีให้กินไหม นี่ไง กดใช้ <laughs> กินแบบนี้เหรอ <laughs> โอเคไปต่ออุ๊ย ดูเหมือนว่าไฟจะดับนะครับ ไฟฉาย โอเค ไฟดับได้จังหวะเลยนะอุ๊ย มองไปทางไหนอะ หายไปแล้ว <laughs> คือ คือเขาไม่ได้มองเราด้วยนะเมื่อกี้ เหมือนว่าเขามองไปข้างหลังตรงนี้นะครับ ไม่ได้มาหลอกเราอะสิ เมื่อกี้มันตัวอะไรอะฉันคิดว่าฉันคงจะเหนื่อยเกินไป นี่ก็มองโลกใน <laughs> มองโลกในแง่ดีนะครับ คือเหนื่อยแค่ไหนก็ไม่น่าเห็นเป็นตัวแบบนั้นปะ ใช่ไหมคุณ Slender Man ฉันจะต้องเปิดไฟที่อยู่ชั้นใต้ดิน เดี๋ยวเรามาเช็คห้องนี้นะครับ เผื่อว่ามันจะมีอะไรที่เราพลาดไปนะ กระโดดได้ เปิด เปิดไม่ได้นะครับ ตู้เปิดได้นะ มีกล่องเหรอ เป็นกล่องนะครับ แล้วก็ มีรหัสด้วย โอเค รหัสอะไรนะ <laughs> รหัสต้นเกม แปดห้าสาม ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด แปด ห้าสาม โอเค เปิดได้ แล้วข้างในเปิด เปิดสิ มีกุญแจนะครับ กด อี มา เป็นกุญแจของชั้นใต้ดิน โอเค มีอยู่ห้องเดียวนะครับ ที่เรายังไม่ได้เปิดก็น่าจะห้องนี้ปะ มันคือชั้นใต้ดินเหรอ โอเค เปิดได้นะ บันไดลงไปชั้นใต้ดิน สั้นแค่นี้เองเหรอ ถ้าลงมาแค่นี้มันไม่นับเป็นชั้นใต้ดินได้ปะ <laughs> มัน มัน มันเตี้ยไป เราเอื้อมไม่ถึงนะครับ กด กดไม่ได้นะ เหมือนว่าเราจะต้องเอา โอเค จริงด้วย เราจะต้องหาอะไรบางอย่างนะครับ เพื่อที่จะปีน จะได้เปิดไฟนะ ไม่เหมือนชั้นใต้ดินเลย <laughs> ลงมาแค่นี้มันนับไหมอะ นับว่าเป็นชั้นใต้ดินไหม ด้านซ้าย ด้านขวา เราจะหยิบเก้าอี้ใช่ไหม เก็บไม่ได้ ถ้างั้นอันนี้ โอเค เสียงอะไร เราได้เก้าอี้ของไอ้นี่นะครับ เปียโน เราวิ่งได้ค่อนข้างที่จะเร็วนะ ซึ่งไม่ใช่เรื่องดีเลยสำหรับเกมแบบ แบบนี้นะ ที่มีเลือด <laughs> ขึ้น ขึ้น ฮัลโหล ขึ้นยังไงอะ กระโดดเหรอ โอ้ย โอเค ถึงละ แล้วก็เปิด อ่า ไฟเปิดแล้ว โอเคครับ ในเมื่อไฟเปิดแล้วเราจะต้อง อุ๊ย <laughs> เราจะต้องทำอะไรต่ออะ โอเค ฉันไม่กลัว ใช่ อยู่ไม่กลัว แต่ฉันกลัว ฉันจะต้องพักผ่อน อ๋อ โอเค ก็คือเราต้องนอนนะครับ ปิดประตู เพื่อที่จะได้นอนนะ เอาตุ๊กตาหมีไปด้วยได้ไหมอะ นอนนอน โอเค นอนละ อ้าว แล้ว เราโผล่มาที่ไหนเนี่ย ฝันเหรอ ความฝันนี้อีกแล้ว แสดงว่าเราน่าจะฝันถึงเรื่องนี้บ่อยนะครับ เอาจริงๆในชีวิตจริงเนี่ยผมก็เคยฝันแปลกๆเหมือนกันนะ ที่ว่าเราตื่นมาในโรงเรียนของเราเนี่ยแหละ <laughs> แต่ว่าเป็นโรงเรียนร้างนะครับ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ Slender Man ถ้ายืนดักอยู่งั้นแล้วเราจะไปยังไงอะ นั่นแหละ ไปทางนั้นแหละ มีที่ให้ซ่อนปะ เราอาจจะต้องหาทางหนีทีไล่ไว้ก่อน ประตูเปิดไม่ได้ ทำไมยืนดักอยู่อย่างนั้นนะ ไปแล้วใช่ไหม โอเค เราจะต้องเดินตามมันเหรอ ทุกๆอย่างดูคุ้น ทุกๆอย่างดูคุ้นมากๆเลย คุ้นยังไงอะ สวัสดีครับ ดูเหมือนว่าเขาน่าจะไล่เราได้นะ ใช่ไหม ลองเรียกไหม ลองเรียกมา ไฟฉายเราไม่มีนะครับ สวัสดี มายัง เจอปะ เจอหรือยัง ยังอีก <laughs> ยังไม่หนีอีก ดูจากแพทเทิร์นการเดินคือเราจะต้อง <laughs> เขาน่าจะเดินมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราออกขวา ถ้าเกิดเขาไม่เห็นเรานะ ชวับ ไม่มี ไม่มี ไม่เห็น เอา เรา เราหมอบลุก โอเค ไปแล้ว โอเค วิ่งเลยนะ ผมวิ่งเลยนะ มันน่าจะวิ่งตามเราไม่ทันนะครับ <laughs> ไม่กล้าหันกลับไปดูเลย stamina เราค่อนข้างเยอะนะครับ มาไหม อ๋อ โอเค ไม่ตามเรานะครับ แสดงว่าผมตัดสินใจถูกเลย ว่าจะต้องแอบนะครับ ที่นี่คือห้ามเข้าเหรอ เขตห้ามเข้านะครับ เป็นเหมือนโรงเรียนปะ ใช่ไหม อ๋อ โรงพยาบาลนะครับ ห้ามเข้าแล้ว ฮะ อะไรอะ ไททันเหรอ ฝันจริงด้วยนะ แล้วใครเคาะประตูเนี่ย อืม ฝันแปลกจังเลย <laughs> ฝัน ฝันมันก็อีกเรื่องนึงนะ อันนี้คือเราตื่นแล้วทำไมถึงมีเสียงเคาะขนาดนี้ พ่อเราปะ พ่อเราอาจจะกลับมาแล้วนะครับ เอ้า ประตูชอบอัดหน้านะ แล้วประตูบานไหนที่เคาะอยู่เนี่ย ใครเคาะประตูอยู่ พ่อกลับมาแล้วเหรอ ก็อาจจะใช่นะ พ่ออาจจะไม่มีกุญแจนะครับ รอเราไปเปิด แต่คือเสียงมันเซอร์ราวอะ ประตูบานไหน ประตูนี้ปะ ใช่ไหม เอ้า <laughs> ก็ถ้าเปิดได้แล้วจะเคาะเรียกเราทำไมอะ ก็เข้ามาเลยสิ ทำไมต้องรอเราให้มาก่อน โผล่มาที่ไหนอีกแล้วเนี่ย เราโผล่มาไม่ซ้ำที่เลยนะครับ แล้วก็มีไฟฉายให้ด้วย เหมือนว่าเราจะโดนลักพาตัวนะครับ แต่ว่าเขาใจดีเอาไฟฉายให้เราเลยเหรอ มีถ่านให้ด้วยนะครับ ใจดีจริงๆนะ มีประตูนะครับ จะต้องหาทางออกให้ได้ แน่นอน เปิดไม่ได้นะครับ มันติดอยู่ การติดไม้กระดานแบบนี้แสดงว่าจะต้องจากภายในใช่ไหม เพราะว่าถ้าอยู่ด้านนอกอะครับ ไม่สามารถติดไม้แบบนี้ได้นะ แสดงว่าคนที่ติดน่าจะอยู่ข้างในนี้ หรือไม่ก็หาทางออกอื่นนะครับ กระจกได้ปะล่ะ เนี่ยกระจกตรงเนี้ย น่าจะเปิดได้นะ หรือเปล่า หรือเปิดไม่ได้ โอเค ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับ มีอะไรไหมห้องน้ำชักโครกปีนได้เหรอ ไม่มีท่อหรืออะไรให้เราหนีนะครับ โอ้ย ติดเหลือเกิน อะไรอ่ะ เรายกกล่องได้ ยกทำไมเหรอ อาบน้ำ เอ้า โอเค นึกว่าติด อ๋อ ยกกล่องไปปีนหรือเปล่า หรือว่าทุบหน้าต่าง ทุบประตูอะ เอ้า อ่ะ กล่องหาย เอ้า กล่องหายไปแล้ว บั๊กเหรอ <laughs> ผมเจอบั๊กเหรอ เฮ้ย เอ้า แล้วเจอบั๊กอย่างนี้ อ๋อ โอเค ดูจากทรงแล้วผมน่าจะต้องเริ่มเกมใหม่นะครับ ไม่นะ save เกมเหรอ กด save เกมได้ไหม ไป main menu ใหม่นะครับ continue continue ไม่ได้ด้วย <laughs> โหลดเกมก็ไม่มี โอ้ไม่ ต้องเริ่มเกมใหม่เหรอเนี่ย <laughs> ว่าทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ เกมที่แล้วก็ ก็ติดบั๊กนะครับ ต้องเริ่มเกมใหม่ แล้วก็ต้องมาหนีผีใหม่อีกรอบอะนะ รีบๆเดินเลยนะ ไปให้ไวเลย โอเคครับ ผมกลับมาแล้วนะครับ ตอนนี้ หลังจากที่ไปวิ่งหนีผีมาอีกรอบนึงนะครับ เพื่อที่จะมาหากล่องเดิมเนี่ย กล่องนี้มันหายไปได้ยังไงอะโอเค ครั้งนี้เราจะต้องใช้กล่องให้เป็นประโยชน์นะครับ เพราะว่าเราน่าจะต้องปีนหน้าต่างตรงนี้นะ ใช่ไหมอืม <laughs> แล้วปีน ปีนไม่ได้เหรอ ทำไมมันปีนแล้วกดหมอบได้ไหม ไม่ได้ หรือว่าจะต้องลากมาไกลๆก่อน โอเค แล้วก็ปีนตรงนี้เนาะอ๋อเอ้า มาได้แล้ว ในที่สุดนะครับ คิดดูนะครับว่าคนที่ลักพาตัวเรามาเนี่ย เขาจะพาเรามาในห้องที่หน้าต่างไม่ได้ล็อกนะครับ ให้เราหนีออกไปได้ง่ายๆเลย แปลกๆนะ ลักพาตัวเรามาเพื่อที่จะให้เราหนีไปเนี่ยนะ <laughs> แล้วเมื่อกี้ผมเก็บถ่านมาหรือเปล่าอะ ไอ้ถ่านไฟฉายอะ ไม่แน่ใจนะครับ โอเค แต่ว่าเราได้ออกไปแล้วนะ ถือว่าเป็นอิสรภาพ ใช่ไหม โอเค ไฟฉายน่าจะช่วยได้นะครับ แถวนี้เป็นเหมือนกับ อุ๊ย อะไรอะ ไม่น่าใช่ Slender Man นะครับ น่าจะเป็น Spider Man ป่ะ <laughs> วิ่งมาทางนี้เหรอ ตรงนี้เป็นทางที่ถูกต้องหรือเปล่าอะ ที่ไหนครับเนี่ย มีด้านซ้ายกับด้านขวา ด้านขวาเป็นกรงนะครับ เปิดไม่ได้นะมันล็อกอยู่ โอเค ถ้างั้นเราก็ต้องไปด้านซ้ายนี้ปะ เป็นเหมือนกับทีวีเหรอ ทำไมถึงเป็นทีวีวางอยู่เยอะๆ รับซื้อของเก่าหรือเปล่า ใช่ไหม มี อุ๊ย อะไรอะ อุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยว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  ทำไมมันคุ้นๆ <laughs> มันเหมือนกับ อ่า เกม โอเค นั่นไงจริงด้วย เหมือนกับเกมไอ้ Ouija Rumor เลยนะครับ ที่ผมเคยเล่นเอาไว้เนาะ คืออยู่ๆเพลงก็ขึ้นผีก็ไล่ แล้วพอเราเปิดประตูมาปุ๊บ อยู่ๆเพลงก็ดับผีก็หาย <laughs> เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดภาพเทียบให้ดูเลย ใช่ไหมอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอะไรอะเดี๋ยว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 เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มไม่ใช่หรอ แพลตฟอร์มขอขอเข้าเข้า ฮะ <laughs> ใช่ไหมเหมือนกันทุกอย่างเลย คนทำคนเดียวกันหรือเปล่า อาจจะเป็นคนทำคนเดียวกันนะครับ ที่ไหนแล้วเนี่ย มีเช็คได้ปะเปิดได้ปะ เปิดไม่ได้เหรอ เอ้า กลายเป็นว่าเราดันนะครับ มีฐานไฟฉายให้ด้วย เป็นทางลับนะ โอ้โห แล้วเดิน เดินช้ามากเลย เอ้า ฮะ โอเค เหมือนจะบั๊กนะครับเมื่อกี้ บั๊กนิดหน่อยเนาะ ถ้าเกิดเป็นใน Ouija Rumor อ่ะ ผีจะต้องโผล่ตรงท่อนะครับ <laughs> ใช่ไหม สาม สอง หนึ่ง นั่นไง <laughs> เดาได้ไม่ยากเลยนะ ช่วย ช่วยด้วย เหมือนพริกเลยอะเปลือกพริก เราได้เฟืองมานะครับ เป็นเกียร์เนาะ ติด โอเค เราออกมาละ มีประตูด้านหน้านะครับ แล้วก็ถ่านไฟฉาย เก็บไว้เยอะๆนะครับ เผื่อได้ใช้ แล้วอันนี้คืออะไร ทะลุ object เหรอ ไปเปิดประตู แล้วก็ใส่เกียร์ตรงนี้ หมุนเลย ถ้าหมุนยังเหมือนเลยอะจะต้องกด E ค้างนะครับ ถึงจะเปิดได้ คนทำคนเดียวกันหรือเปล่า หรือใช้ engine เดียวกันนะครับ อุ้ย คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ <laughs> ไม่ไล่ใช่ไหม ไม่ไล่นะ โอเค มาทางนี้นะครับ เปิด แล้วก็ปิด น่าจะเข้ามาไม่ได้นะ แล้วที่นี่ที่ไหนเนี่ย ใครเขาจุดเทียนเอาไว้ ไม่มีไฟฟ้าเหรอ มี exit ข้างบนนะครับ ออกได้เหรอใช่ไหม โอเค มีกุญแจเหรอ เก็บได้ปะ เป็นกุญแจกรงของอดัม ฮะ กรงของอดัมคืออะไรอ่ะ เอาแล้วหายไปแล้ว อุ๊ย อะไร เดี๋ยว มันวิ่งไล่ อ่า ซ่อนตรงนี้ได้ไหม ซ่อนได้ปะ ซ่อนได้นะ ไม่เปิดใช่ไหม โอเค ทำไมอยู่ๆโผล่มาอย่างเงี้ย ไม่มีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวทบทวนก่อนนะ คือเมื่อกี้เราได้กุญแจของกรงขังของอดัมมา แสดงว่าเราจะต้องไปปลดปล่อยใช่ไหม อาจจะไปต้อง อาจจะต้องไปช่วยเพื่อนนะครับ แล้วผีไปหรือยัง อ๋อ โอเค น่าจะไปแล้วแหละ เสียงเพลงมันดับอะ <laughs> แป๊บหนึ่งนะ ใส่ถ่านก่อนนะครับ คอมไบกับอันนี้ มีแอนิเมชันใส่ด้วยเหรอ สุดยอดเลย มีด้านซ้ายกับด้านขวา เดี๋ยวเราเช็คตรงนี้ก่อนเนาะ กุญแจเหรอ เป็นกุญแจของประตู ประตูไหนอะ สวัสดี ตรงนี้มีที่ให้ซ่อนด้วย แสดงว่ามันจะไล่เหรอ ไม่น่าใช่นะ <laughs> นี่ไงกุญแจ เป็นกุญแจกรงขังของซาร่า ดูเหมือนว่าเราจะต้องช่วยที่แบบ ไม่ใช่คนเดียวอะน่าจะต้องช่วยหลายคนนะครับ ฝั่งนี้มีอะไรปะ โอ้ มีกุญแจของลิลลี่ เอ้า ทางตันนะครับ ไม่มีอะไร โอเค ตอนนี้เรามีกุญแจทั้งหมดสี่อันนะ มีกุญแจประตู อ๋อ ประตูตอนแรกอะครับ ที่เรามาเนาะ แสดงว่าเราจะต้องเดินกลับไปนะครับ เดี๋ยวเช็คตัวนี้ก่อนว่ามีอะไรหรือเปล่า ตรงที่ผีโผล่มาตอนแรกนะ ไม่มี ไม่มีเลย จุดประสงค์คือ jump scare อย่างเดียวใช่ไหม ไม่มีอะไรเลย มีถ่านตรงนี้ เก็บ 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 ฮัลโหล อ่า เก็บแล้วเหรอ อ่ะ แป๊ะ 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 กลับ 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 เราจะเล่นแบบมั่นใจนะครับ จะไม่กลัวสิ่งใด <laughs> ขากลับมันคงจะไม่โผล่มาใช่ไหม โอเค ถ้าจะให้เดาจะต้องไม่มีอะไรโผล่ ไม่มีจริงด้วยอะ เราจะปลอดภัยอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> พักฟื้น stamina นะครับ เปิดได้ใช่ไหม อ่า เสียงไม่เหมือนกรงขังเลยอะ เหมือนกับไล่เวทมนต์นะครับ อุ๊ย สไปเดอร์แมน <laughs> เสียงเหมือนกับไล่เวทมนต์เลยนะครับ ทางซ้ายกับทางขวาเหรอ จะต้องไปทางไหนอะ อ่ะ ครั้งนี้ไปซ้ายนะครับ เพราะว่าเราไปขวาเยอะละ เป็นบ้านคน คนจีนหรือเปล่า น่าจะคนจีนนะครับ แล้วก็มีกรงนี่ไง ใช่ไหม เราจะต้องช่วยนะครับ เปิด อุ๊ย อืม นอกจากจะไม่ขอบคุณแล้วเดินชนเลยเหรอ เด็กพวกนี้อันตรายนะ ไม่สนใจเลย อาจจะเป็นวิญญาณนะครับ แล้วก็มี มีหญ้าขึ้นในกรงด้วย <laughs> เราเปิดครบแล้วนะครับ ดูเหมือนว่ากรงที่เหลือจะไม่มีคนอยู่เนาะ หรือไม่ก็เตรียมไว้ให้เรา พวกเขาเดินเรียงกันอะ เราเดินตามได้ไหม เราเดินทะลุได้ด้วยนะ <laughs> เธอ พวกเธอจะไปไหนกันนะ เราไปด้วยได้ปะ ไปได้ใช่ไหม <laughs> เอ้า หายไปแล้ว เดินทะลุกำแพงเหรอ แสดงว่าเราจะต้องเข้าประตูนี้นะครับ อ้าว จบแล้วเหรอ อ้าว จบแล้วนะครับ part ที่หนึ่งเนาะ โอเคครับ ก็ต้องรอดูว่าจะมี part ที่สองปล่อยออกมาเมื่อไหร่นะครับ ถ้าตกใจตรงไหนอะไรยังไงอย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ